สวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้เราจะมาเปิดกล่องเจ้าอะไรดี นี่ยีราฟคอยาวโอ้ดูสิครับเอามันออกมาเลยแทน นี่แล้วก็จะทำการเปิดสวิตช์มันที่อยู่ด้านล่างตรงนี้โอ้มีเพลงด้วยอูอีอูอาอาเทงเทง อูอีอาอาอาเทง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  ส่วนตัวนี้นะครับก็เป็นเจ้าไดโนเสาร์ ไทแรนโนซอรัส โอ้ตัวนี้นะครับเป็นคู่แฝดใช่เปล่า แฝดคนละสี ว้าวดูสิครับ ไปเลยครับเจ้าแฝดคนละสี เจ้าสุนัข ไซบีเรียใช่หรือเปล่าไอหูตั้งๆเงี้ยนี่แล้วตัวนี้ก็ pig หมู วิ่งตรงๆ ตัวนี้ก็ cow ปู อ้าวชนถอยแต่มันไม่ค่อยถอยนะครับแล้วส่วนตัวนี้ dog สุนัขนี่เป็นเจ้าสุนัข โอ้ดูสิครับมันวิ่งมา มันมีไฟที่ปากแล้วก็มันมีเสียงด้วย ส่วนเจ้าตัวนี้เป็นเจ้าทอยเซราทอปเป็นเจ้าไดโนเสาร์หุ่นยนต์ แล้วก็ตัวนี้ cow เป็นเจ้าวัวสีเขียวอ้าวแต่ถ้าวิ่งมันแบบ ดูตลกตลกนะครับอ๋อมันชอบวิ่งล้มมาดูเจ้า buffalo กันบ้างดีกว่า เจ้า buffalo ตัวนี้ก็มันก็จะวิ่งในลักษณะตรงๆแบบนี้ นี่แล้วนี่ก็เจ้า duck เจ้าเป็ดวิ่งชนถอยครับวิ่งไปวิ่งมา แล้วก็เจอเจ้าตัวสุดท้าย อ๋อเจ้าเป็ดมันออกไข่ได้นะครับ แต่เราไม่มีไข่ของเจ้าเป็ดนะครับ นี่ก็อตซิลล่าดูอีกหนึ่งทีนะครับว่า มันสวยงามขนาดไหนเหมือนของจริงกับในโรงหนังเลยนะครับเนี่ย โอเคเจอใหม่ครับ บ๊ายบาย